สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับผมมาพบกับผมเช่นเคยแลนด์สล็อต Channel เนาะวันนี้มาเปิดในหน้าเกม Jurassic Kingdom เนาะอ่ะเราก็จะมาดูกันนะสำหรับเพื่อนๆบางคนก็ยังไม่เคยเล่นหรือว่าเคยเล่นมาแล้วเนาะเราจะเล่นในแนวทางประมาณไหนเนาะกับเกม Jurassic Kingdom เนาะอ่ะก่อนจะไปรับชมเกมนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะอ่ะไปกันเลยครับกับเกม Jurassic Kingdom ครับไปครับ อ่ะเอาทุนมาที่637 บาทฮะมาลองซื้อกันเลยเนาะรอบแรกเอาสัก bet 3แล้วกันนะอ่ะ จัดไปเลยฮะ ลองดูหน้าลายในสปินมันก่อนเนาะว่ามัน เป็นยังไงบ้าง มันจะมีบวก สปินเพิ่มมาเรื่อยๆฮะ ดูว่ามันจะขาดทุนหรือกำไรเนาะรอบแรกนะ เราจะได้รู้ว่ารอบสองเราควรซื้อแบบไหนหรือว่าไม่ควรซื้อฮะ อ่ะ มาต้องมารุ้นกันฮะโอ้ยนกแสก นกแสกโอ้ยต่อเนื่อง combo ใช้ได้ใช้ได้เลยเพื่อน <laughs> อ่ะ เกมนี้ก็ต้องแบบรอนิดนึงนะเอาจริง มันบางทีมันก็ มันได้ถ้ามันได้อะมันก็อาจจะช้านิดนึงแต่มีโอกาสได้ไหมมีโอกาสได้สูงฮะสำหรับในการซื้อเนาะ แต่ก่อนเข้าซื้อจริงๆก็สมควรดูหน้าลายดีๆนะอ่ะ ไม่เป็นไรอันนี้เรามาลองซื้อกันก่อนเนาะมาดูว่ามัน combo ดีหรือเปล่าในสปินนะ นี่ก็ขาดทุนนะ ยังขาดทุนอยู่นะเพื่อนๆนะเอ้ย ขาดทุนแน่ๆเลยโอ้โหแต่มันก็ยังบวกมาให้ครับบวกสปินเพิ่มมาให้เรื่อยๆตัวคูณก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะมี combo มาฮะมันคำนวณครั้งหนึ่งตัวคูณก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆทีละขั้นทีละขั้นเนาะ คูณ10คูณ11เนาะ ต่อให้มันไม่คำนวณมันก็ บวกไปเรื่อยๆเหมือนกันครับเพื่อนๆครับ พอมันมาสมมติว่ามา combo เอาหลังๆนะ เราได้ตัวคูณเยอะแล้วมันก็มีโอกาสกำไรนะครับสำหรับเกมไดโนเกลือเอ้ยไดโนเสาร์ อ่ะมาจ้าอ่ะ ตัวสปินเพิ่มมาเรื่อยๆนะฮะยังไม่หมดฮะ ก็ถือว่า เพิ่มมาแล้วก็อย่ามา ว้าวแดกเด้อไม่เอาเด้อ ขอ combo คำนวณหน่อยเพื่อนไปเพื่อนโอเคเอช่องหนึ่งมาครับ160 บาทยังขาดทุนอยู่ฮะอ่ะ2หมุน3หมุนจัดไปมี combo บ้างมีคำนวณบ้างสปินเพิ่มขึ้นมา ดอกนี้ใช้ได้เลย75 บาทอ่ะโถเอ้ย นายบอกให้แม่มาขออ่ะ235 บาทอ่ะมาดูฮะยังเหลือ3หมุนสปินมาเพิ่มให้อีกหรือเปล่าโอ้คุณขอ10ช่อง3เพื่อนโอ้โห แม่งกูเป็นอะไรเนี่ยขัดคอเอ้ย โอเคได้สปินเพิ่มมามีคำนวณอ่ะ2หมุน อาจจะต้องแบบลุ้นไปเรื่อยๆเนาะ นี่ combo มาแล้วฮะเพิ่ม spin มาอีก2ฮะบวกมาเรื่อยๆโอเค very good very good ไป เพิ่มไปเรื่อยๆฮะ คูณที่18แล้วครับ ขอแตกมาหน่อยเพื่อน กำไรแล้วเนาะเอาจริง อ่ะกำไรมานิดหน่อยฮะแต่สปินก็ยังเพิ่มมาเรื่อยๆเนาะ ใช้ได้ใช้ได้แบบนี้โอเค มาหน่อยสวยเพื่อนโอ้โหเจ10ช่อง3ไอหัวโล้นแหม กระปะปะไอตัวนั้นเอาไม่ใช่นี่หว่านี่มันไดโนเสาร์คนละเรื่องกันเลย <laughs> นึกว่าตัวกระปะไอเวน โอ้โหดอกนี้สวยครับเพื่อนๆครับกำไรมา400กว่าแล้วฮะ <laughs> เป็นไงล่ะเห็นไหม มันมีตัวสปินเพิ่มนะมันทำให้แบบเวลาตัวคูณตอนหลังอ่ะคูณมันคูณเยอะๆแล้วมัน combo หรือว่าคำนวณมานะมันก็มีโอกาสได้กำไรฮะเพื่อนๆฮะ โอเค จบไม่น่าเกลียดครับกำไรอยู่นะ484 บาท มาขอลองจัดอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ750 บาทอ่ะโอเค bet 10มาลองดูนกแสก ซื้อเลยครับเพื่อนฮะ จัดไป มาดูรอบนี้ bet 10เราจะกำไรหรือขาดทุนนะ มาดอกแรกนกแสก อ่ะ ขอคำนวณไปเรื่อยๆเพื่อนๆ คำนวณไปปุ๊บแล้วก็มีสปินมาเพิ่มปั๊บ นั่นไงเห็นไหมล่ะ ก็บวกมาเรื่อยๆฮะบวก9ไปแล้วฮะโอเคเพิ่มมาเรื่อยๆก็โอเคอยู่นะทำให้เรามีโอกาสได้ลุ้นตอนหลังๆอ่ะโอเคสปินมาอย่างเดียวเลยครับเพื่อนๆครับแม่งไม่มีเลยไม่มีเขาเรียกว่าอะไรว่าไม่มีตัวโอ้โหคำนวณมึงมีแต่สปินเพิ่มให้ เชย อ่ะ คูณ6ดอกนี้ใช้ได้ไปเรื่อยๆเพื่อนโอ้โหแม่งไม่มี combo ให้เลยว่ะ จริงๆเราน่าลองเปลี่ยนดูดีกว่าเนาะ มาดูว่ารอบนี้มันได้เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมก็ จะมาบอกว่าเวลาเข้าเซิร์ฟแบบไหนนะอันนี้ผมมากดลองให้เนาะเพราะว่า ถือว่ามัน combo มันมาดีนะ ในรอบแรกเราซื้อที่ bet เท่าไหร่ bet 3ใช่ปะ แล้วมันก็กำไรมานะ เดี๋ยวเรารอบหน้าว่ารอบนี้เอาดูรอบนี้ก่อนแล้วกันให้มันจบก่อนแล้วกันอะว่ากำไรขาดทุนเท่าไหร่เนาะ สวยครับนกแสกเดือนนกแสก ยังมีบวกมาเพิ่มเรื่อยๆฮะ อ่ะรอบนี้เราซื้อที่750 บาทดูดิไม่จะขาดทุนหรือกำไรฮะ ให้มาคำนวณหลังๆก็ได้เพื่อน ผมรับได้จ้า รับได้จ้านายจ๋าสวยฮะขอเป็นเจช่อง3เพื่อน แม่ง โอเค ดอกใหญ่ๆเริ่มมาแล้วฮะหลังๆโอเคขอสปินเพิ่มแล้วก็ตัวคูณหนักๆมาเพื่อนเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆโอ้โหอย่าว่าวอย่าว่าวแดงไม่เอาเด้อ เอาหน่อยสวย10 A เป็น Y มี Q ต่อเนื่องครับเพื่อนครับ นกแสกโอ้โหนกแสกช่องสองไม่ลงมาว่ะอ่ะ ใกล้เคียงน่าจะไม่ขาดทุนแล้วแบบนี้อ่ะ เพราะมันได้มา711 บาทละ โอเค อย่าบอกนะว่าขาดทุนโอ้โหยังมีมาให้เว้ย นิดหน่อยโอเคมา หมุนสุดท้ายครับเพื่อนๆฮะ คำนวณมาเพื่อนโอ้โหสวย ต่อเนื่อง แม่งจบฮะกำไรมาแค่15 บาทโอ้โห แบบนี้เราต้องเปลี่ยนการเล่นละอ่ะก่อนเข้าซื้อนะมาเดี๋ยวขอดูหน้าลายนิดนึง อ๋อโอเคหน้าลายนี่สวยแล้วมีไอ้ไทโนซอรัส4ตัวอ่ะจัดไปมาลองดูกันเนาะ ถ้ามันมีไทโนซอรัสดูดิสิว่าแม่งจะเข้าหรือเปล่านะแต่เวลาผมเล่นที่ผมเล่นซื้อแบบไทโนซอรัสไอ้ตัวเนี้ย4ตัวเข้ามีในหน้าสปินก่อนเข้าซื้อนะมีโอกาสแตกนะแม่งไม่จริงปะวะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูหน้าแตกเด้อฮัลโหลฮัลโหลไดโนซอโอ้โหดอกนี้80 บาท จะดีใจเพื่ออะไรนั่นไงสวย โอ้โห combo เป็นชุดครับเพื่อนโอ้โหกำไรมาแล้วก็ กำไรแล้วครับเพื่อนครับเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงของแท้ครับของแท้ เอา แถมฟรีสปินมาอีกฮะอันนี้แตกมา835 บาทแล้วฮะแถมสปินอีก2ฮะโอ้โหแบบนี้ แม่ง ใช้ได้อ่ะโอเคเทคนิคนี้ก็เอาไปใช้กันได้ฮะ เห็นไทโนซอรัสด้านหน้า4ตัวนะแล้วก็ค่อยเข้าซื้อนกแสกครับผมเคต่อเนื่องไปเพื่อน ต่อเนื่องมานกแสกอีกฮะโอ้โห1,300แล้วต่อเนื่องยังมีเป็นชุดครับโอ้โห combo ไม่มาเป็นชุดเลยเพื่อนนี่แหละของดีของเด็ดฮะไดโนเกลือฮะ Jurassic Kingdom เนาะ มันมีโอกาสแตกเวลาคูณไปเรื่อยๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรยัง มีโอกาสที่จะได้ spin เพิ่มแบบนี้อีกฮะโอเค แล้วยิ่งถ้าคูณไปเรื่อยๆเนาะ นี่เรากำไรมาแล้วนะ กำไรสุดถ้าดอกนี้ฟลาเข้าไปเพื่อน 1,642 บาทแล้วครับยังเหลือ4หมุนมีโอกาสได้โอ้ยได้ spin เพิ่มอีก2ฮะโอ้โหแบบนี้ หวานหมูฮะหวานหมูโอเค เฮ้ยอย่าว่าวอย่าว่าวไม่เอาเพื่อนขอคำนวณมา combo มาเพื่อนอยู่ไหนอยู่ไหนฮัลโหล1 2ฟ้าโอ้โห อ่ะ2หมุนสุดท้ายนกแสกขอนกแสกช่องหนึ่งเพื่อนนกแสกโอ้โหอีเวนนกแสกแม่งมาเต็มเลย ถ้าได้คำนวณมานะก็โอเคเลยนะ ไปเพื่อน91 บาทโอเคนกแสกมาแล้วครับเพื่อนๆครับ <laughs> combo เป็นชุดครับเพื่อนๆครับโอ้โหสุดสุดของแท้ครับ นี่มีหลายๆคนนะก็บอกว่าเกมดีนะถ้าไปเล่นมาแล้วแม่งก็ชอบใจนะบางคนไม่เคยเล่นนะเห็นมันแบบเกมมันไม่น่าเล่นนะแต่เอาจริงก็เวลาคำนวณก็คำนวณอย่างนี้นะ ก็แบบก่อนเข้าซื้อก็ลองดูนะ อะไรนะไดโนเสาร์ไอตัว นี่ไทโนซอรัสนะ4ตัวก่อนก็ซื้อ 2,727 บาทแบบนี้ก็โอเคเลิกสิครับเพื่อนครับ <laughs> กำไรมาแล้วครับเอาทุนไปที่เท่าไหร่เอง600 บาทได้มา 2,800 เนาะอ่ะก็ถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะเกือบเผื่อเพื่อนๆไปลองดูได้นะอ่ะโอเคประมาณนี้ดีกว่านะผมก็พอแล้วนะอ่ะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะกับช่อง Land Slot Channel เนาะอ่ะไปแล้วครับเพื่อนๆครับบายครับ